ใช่ก๋วยเตี๋ยวครับ
นี่นะครับ
ก๋วยเตี๋ยวเขา
ต้มเส้นต้มเส้น
ครับผมแม่นแกงเส้นบ้านเขาเนี่ยครับ
แกงเส้นแกงเส้นใช่ก๋วยเตี๋ยวนี่แหละ
นี่นะครับก็มีแก
FC เพิ่นเหมามาลง FC จากสิงคโปร์ครับ
FC จากสิงคโปร์
FC จากสิงคโปร์
เลี้ยงยูทูบเนาะเป็นโรงทานนะครับ
นี่นะครับเป็นโรงทานนะครับ FC ก็
อ่าดีเด Channel ครับ
ดีเด Channel
ครับผม
หรือเปล่าครับใช่ครับคุณโซดาครับ
ไอเดีย Channel ใช่ไหม
ดีเด Channel
ดีครับ
เอาอย่างนี้นะไอเดียช่างพงไอเดีย Channel คือบาสั้น
เปิดโรงทานที่นี่
นี่นะครับเปิดโรงทานนะครับ
อะไรเราไม่มีถ้วยใช่ไหมลูก
อ๋อผมมันนึกว่าถ้วยมาเดี๋ยวเพิ่นกลับไปเอาถ้วยอยู่ครับคราวนี้
แซ่บเด้ต้มเส้นสุดยอดเลย
ครับผม
ต้องใช้ใจหิวแล้วนะ
จากสิงคโปร์ด้วยนะครับ
โอ้อันนี้ผมเอาก้อนได้ปะครับ ผมหิวเข่าวได้ตอน
อ่าวันเกิดไอ FC ป้าสมบัติครับ
โอ้ผมลูกชาย
ครับผม
หม้อใหม่ด้วย
อันนี้ครับอ๋อช่องดีเด Channel ครับ ครับ
วันนี้ครับมาดูครับว่าเขาทำอะไรเอาอะไรมาแจกเนาะ
ต้มเส้นต้มเส้นอ่า
ต้มเส้นนะครับ จากช่องดีเด Channel นะครับ
ครับผม
ก็ FC จากสิงคโปร์นะครับ
หอมเลยครับหอมเลยครับทุกท่านเนาะ
อ๋อกลิ่นหอมมากเลยนะครับ
ครับต้นต้มวุ้นเส้นเลยครับปรุงเครื่องก๋วยเตี๋ยวไหมครับ
ต้มเส้นเนาะ
ครับผม
จากช่องดีเดย์
ครับผม
Channel
ครับ
แต่ตอนนี้เหมือนน้ำมันจะไม่มีแล้วครับผมเส้น
ต้มเส้นนะครับ
นั่นแหละเขาเรียกต้มเส้นมันเป็นอย่างนั้นแหละ
ต้มเส้นแบบนี้ใช่ไหม
ใช่เป็นอย่างนั้นแหละ
ดีดีนะครับดีดี Channel นะครับ
แล้วแล้วอันนี้
ทุกท่านเนาะ
อันนี้นะเนาะกัปตันแม่จะไปไหว้
มาเลี้ยงนะครับ
ไปไหว้แม่ด้วยเนาะ
ไหว้แม่ก่อน
แล้วเราจะได้จุดธูปบอกแม่ว่า
อันนี้ชอบนะครับ
นะครับทุกคน
ครับ
โอ้แกงเส้น
ทานด้วยกันเนาะ
นี่นะครับ FC ทาน
มาทานด้วยกันนะนะครับ
ทานด้วยกันได้เลยนะครับ
อ่าครับอ่ามาปูมา
เลี้ยงงานวันเกิด
มากินด้วยกัน
ครับผม
อยู่แถวนี้ก็ปูแถวนี้เนี่ย
ป้าสมบัติครับ
ป้าสมบัตินะครับ
กินด้วยกันอยู่ที่นี่นะครับ
บอกครับอ๋อแม่
แจกอยู่ตรงที่หน้าบ้าน
เอามาเลี้ยงทำเป็นโรงทานที่
เอ้าตกแล้วแม่
เลี้ยง
อันนี้ให้แม่ได้แม่จะไปไหว้
FC ที่มาเที่ยว
นี่คือบรรยากาศ
ขอเปิดฟัง
เที่ยงก็ทันเวลาพอดีเลยไปหิวข้าวกินต้มเส้นด้วยกันนะครับสีจากสิงคโปร์นะครับ
หอมมาเลยนะเปิดฝา
ต้มเส้นมา
โอ้ช้อนตักก็มาตรฐาน
นี่
เลี้ยงพวกเราที่เป็นโรงทานนะ
นะครับ เฮ้ย
มาเชิญเชิญ
โอ้หอมเห็นเนาะ
ว่าน่าจะไม่เต็มง่าย
หอมครับพี่น้องหอมหอมนะครับตอนนี้
ปูยังไม่กลับมากินข้าวด้วยกันมากินต้มเส้นด้วยกัน
แกง
นะฮะ
ต้มเส้นแกงเส้น
ตอนนี้ก็
เส้น
ใครจะประเดิมถ้วยแรก
ครอบครัวชื่ออะไร ครอบครัวชื่ออะไรครับผม
ดีเดครับ
ดีเดดีเด
Channel เหรอคะ
ครับผมใช่ครับ
ทำช่องยูทูบด้วยชื่อช่องอะไร
ครับผมช่องดีเด Channel ครับ
ดีเด Channel นะครับ
แม่สมบัติจากสิงคโปร์นะคะ
ดีเด Channel นะครับ
ผ่านช่องดีเด Channel นะคะเนาะถูกต้องเนาะ
ครับนั่นครับ
ช่องใหม่ดีดีเด Channel
ครับผม
แกงเส้นบ้านเฮาเหรอมึง
แกงเส้น
แกงเส้นนะครับ
แกงเส้นบ้านเฮาเหรอ
ต้มเส้นนะคะของ
ช่องดีเด Channel นะคะทำมาก็มีคนซอยปรุงเนาะ
นะครับช่องดีเด Channel ทำมาแจกเลยแล้วนะครับ
เป็นใส่เครื่อง
อ่ะอันนี้เครื่องปรุงเครื่องปรุงอยู่ที่
เฮ็ดมาเป็นนี่ล่ะ
เดี๋ยวผมแกะให้
เดี๋ยวนำไปไม่นำไปให้
ไม่จะไปไหว้จะไปไหว้ก่อน
เดี๋ยวเราจะไปไหว้ก่อนนะครับ
แม่เพิ่นก็สิกินเผ็ดอยู่บ่
มื้อเที่ยงของเราเนาะ
แม่เพิ่นสิกินเผ็ดอยู่บ่
เอาเลยไหม
ผมยังไม่เคยกินเลยนะ
อัน
ต้มเส้นแบบนี้
ขออนุญาตถามนะครับ ขอขออนุญาตสะดวกเนาะ
ครับผม
เพื่อนสองเลยป่ะครับ
ได้ครับได้ครับ
นั่น
เจ้าถ้วยมาแต่เฮือนโลดเจ้าไปเอาถ้วยไปเอาถ้วยมาแต่เฮือน
กะละมังมาใส่เอาเลย
มันบอมันเป็นหิวเขายังไงบุ
เดี๋ยวผมจัดให้เข้ากันนะ
ไปกระเซียวถ้วยมาแต่เฮือนกัน
นะครับก็อ่าก็คือเวลาเราจะทานนะครับก็รสชาติเหมือนก๋วยเตี๋ยวปกติเรานี่แหละครับ แต่ว่าเป็นแค่เปลี่ยนจากเส้นก๋วยเตี๋ยวมาเป็นวุ้นเส้นนะครับนี่ครับก็เอามาร้อนๆเลยนะครับในวันนี้นะครับนี่นะครับ
เดี๋ยว
แม่ไปทุ่งเจ้าเด้อกับลุง
เดี๋ยว มีมีคนออกไปให้
เฮือนใดหลายคนกะละมังมาโลด
ตักให้เพิ่นรถเดี๋ยวเพิ่น
พอแล้วลูกไม่ต้องเอาเยอะ
เหมือนกับว่าเอาเส้นไนล่อนเนี่ย
เส้นไนล่อน
เออเส้นไนล่อน
เส้นวุ้นเส้นครับ
เส้นร้อน
เส้นวุ้นเส้น
แหมเส้นไนล่อน
เอาว่าเส้นไนล่อนเนี่ย
วุ้นเส้นนะครับเอามาลวกเนาะ
ผมจะยอมเสียสละ
พี่วนา
เดี๋ยวเสียสละ
นี่เส้นไนล่อนนี่
เสียสละไม่กิน
ครับผมเสียสละครับเดี๋ยว
อันเอาอีกวันนี้ครับอ๋อพอแล้ว
ตักให้คนโลด
อ๋อครับผม
ขอหนึ่งถ้วยจ้า
ครับผม
หนึ่งถ้วยแล้วครับ
ถ้วยเหลืออยู่สองถ้วยครับผม
เดี๋ยวเพิ่นไปเอาถ้วยอยู่ครับ เพราะว่าผมไปซื้อมาให้ด้วย แต่ว่าบัดหาคนขึ้นมาเปล่าเราก็เลยลืมยันบ่ทันอันเพิ่นกินข้าวเที่ยงเนี่ย
กลัวว่าเราจะหิวก็เลยยกหม้อมาก่อน
เพราะว่าตอนนี้กำลังกำลังหิวพอดี
อร่อยนะครับ
ช่องใหม่เนาะ
กินไก่ด้วย
วุ้นเส้นนะครับ
โอเคนะครับเนาะคลิปนี้ก็จะประมาณนี้
ถ้วยหน่อยเนาะ
จ้าบ่เป็นอย่างจ้า
เลี้ยงยูทูบเบอร์นะครับ
ขอบคุณหลายๆเด้อเจ้าของวันเกิด
นี่นะครับ เจ้าของมันเกิดก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับ
สิงคโปร์ใช่ไหมครับ
สิงคโปร์ขอบคุณหลายๆเด้อ
FC จากสิงคโปร์ครับ
FC จากสิงคโปร์ก็เลี้ยง
แข็งแรงเด้อ
ครับผม ขอบคุณครับ
อายุมั่นขวัญยืนเด้อสาธุสาธุ
โอเคนะครับนะสำหรับคลิปนี้สวัสดี
อันของผมหาเส้นที่เคยใส่บ่ได้มันก็เลยเป็นอันนั้น
พอแล้วพอแล้วเอาเอาเอาพี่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 
เป็นเป็นเพื่อนกับแม่กระบี้ครับ
สวัสดีนะคะทั้งห้าท่านนะคะมาค่ะมารับประทานนะคะ มีโรงทานของช่องดีเดย์ Channel นะคะ
ผมเสียสละเอง
แม่แม่เอาเอาวะเอาเนาะเดี๋ยวนะครับ
เพื่อสิได้มาเพิ่นไปเพื่อเพิ่นไปครับ
บอกพ่อครัว
เดี๋ยวมันจะไปครับ
ด้วยจ้าเดี๋ยวมี
ได้ครับ
ประเด็นอีกครับปิดแล้วครับ ไม่ต้องบอกครับแต่แค่ผมอ่านคอมเมนต์เขาก็รู้แล้วครับ
สวัสดีนะคะทั้งสองท่านนะคะ ภาพเสียงเป็นยังไงเนาะ
เตรียมช้อนก่อน
พี่ๆน้องๆนะคะ
เพราะว่าเรา
อันนี้ผมเส้น
คอมเมนต์มา
ครับ
บอกกล่าว
ไม่มีถ้วยไหมถ้ามีถ้วยเอาได้เลย เพราะว่าถ้วยไม่มีตอนนี้ถ้วยหมด
เดี๋ยวเราผมมาช่วยครับ
ของพี่ช่วยนั้นสองคน
อ๋อครับผม
สองคนเลยครับเสียสละครับผมเอาคนแรก
นั้นลูกมืออ๋อไม่ใช่เสียสละเอาคนแรกไม่ใช่คนแรกแล้วพี่กัปตันมีคนเอาไปแล้ว
ถ้าว่ามีใคร
คุณแม่สมบัติมาก
ถ้าใครมีถ้วยเอาถ้วยมาได้เลยนะครับ
สุขภาพแข็งแรงนะคะ
เพราะว่าตอนนี้ถ้วยไม่มีครับ
สันวันเกิดค่ะ Happy Birthday ค่ะ
พริกอะไร
เพื่อเพิ่นสิไปหับน้ำมาลดเหลือหน่อยผมตื่นเรียนแต่ตีสี่พุ่นน่ะ
ฟังด้วยนะคะ
โอ้
เดี๋ยวพักอยู่ใส่นะก็ตูมบอก
ครับผมกกตุ่มครับ
เป็นไงบ้าคิดหรือว่าคือเมื่อวานคือเราถามหาต้องเจอ
ครับแม่นครับขึ้นไปหาเพิ่นอยู่
เกิดอยากกินครับ
อืม
FC ใจบุญครับ FC ใจบุญ
เกิดค่ะ
เลี้ยงวันเกิดครับผม
อยากกินจริงๆนี่
ครับผม
แล้วใครครับเนี่ยเสื้อเอ่อเสื้อดำเข้าไปทำไมครับ
ครับ เข้ามาเอาคนแรก
เข้าไปเอาคนแรกหอมจังเป็นเป็นยูทูบใหม่ใช่ไหมครับเนี่ย
ครับผมแม่นครับ
แม่นบอก
ครับผมช่อง
นะครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้ แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ